สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์พิมพ์นิตแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางรถยนต์นะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะมาทดสอบรถรุ่นไหนและเป็นอะไรยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ
เดี๋ยวเรามีรองอะไรกันบ้างครับตรงนี้
ได้ครับ เริ่มแรกเลยนะครับ อัตราเร่งครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยครับ พี่โจออกตัว
อันนี้ก็ค่อยๆออกเนาะ
ออกได้แล้วแต่เลยต้องบอกว่าแล้วแต่พี่โจอยากทดสอบนะครับ
เต็มที่เลยอ๋อ
เหยียบเต็มที่ก็ได้ครับ
ศูนย์ถึงร้อยนะครับ
ครับ นะครับ โอเคร้อยหนึ่งชะลอนะครับ
ร้อย
ต่อไป แปดสิบ นะครับ ข้างหน้า lane change นะครับ
อ๋อแปดสิบ
นะครับ ได้แอบเห็น handling ไปด้วยครับนะครับ
อืมนี่ก็ลงมาหน่อยนะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบ
ต่อไปเร่งต่อครับ ไป ร้อยยี่สิบ ครับ
อ๋อแปดสิบไปร้อยยี่สิบ
เหยียบเต็มที่ได้เลย
ในช่วงอัตราเร่งนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบครับ
เร็วไหมครับพี่โจ
เร็วอยู่ครับ
เร็วอยู่นะครับ ดึงดีเนาะพี่โจ
ดึงดีโอ้เบรกอยู่ด้วย
พี่โจน่าจะสัมผัสได้ถึงว่ารถดึงขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้มันแรงม้าเยอะสุดในคลาสแล้ว
ครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ม้านะครับ พร้อมกับแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตัน อ่าชะลอนะครับ
อืม
ยี่สิบ ก่อน จากนั้นครับ
อ่ายี่สิบก่อนยี่สิบไปร้อยเนาะ
ครับถึงป้ายปุ๊บใช่ครับ ไปร้อยเต็มที่ได้เลย
อ่าโอเคยี่สิบแล้ว ตรงไปแล้วก็มี lane change ดักอยู่หน่อย
เหมือนกันครับ กับอีกฝั่งหนึ่ง
สิบแปดสิบแล้วนะครับเก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ
ชะลอมา แปดสิบ ครับ
แปดสิบยกแล้วนะครับ
ไปต่อครับ
โอ้โห แล้วก็เร่งต่อนะครับอัตราเร่งดีมากครับ อันนี้ก็ดักไว้ ร้อยยี่สิบถึงหกสิบ อืม เร็วไปหน่อยนึง
อันนี้ก็ชะลอนิดนึงครับ
โอ้
เดี๋ยวได้อีกรอบนะครับ
ในอีกรอบนะครับ
ได้อีกรอบ
เกาะดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ช่วงที่มาลอง ฝนเพิ่งหยุดตกไปแล้วก็สนามยังหมาดๆอยู่เลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีแอ่งน้ำด้วยอ่ะผมลองลุยหน่อยก็ได้อ่ะ ช่วงหกสิบก็ไม่มีเสียอาการไม่มีอะไรเลย นะครับ
โอเค ขออนุญาตจอดที่ป้ายใหม่ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ อึ๊บ นะอ่าไป ยี่สิบสี่สิบหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย นะครับ
ชะลอนิดนึงครับต้องชะลอนิดนึงไปครับ
แปดสิบ
เร่งได้เลยครับ
แปดสิบไปร้อยยี่สิบใหม่นะครับ อืม
คือทั้งหมดเนี่ยใช่ทำทำเพื่อให้เวลาเร่งในชีวิตจริงครับเร่งแซงในชีวิตจริงช่วงความเร็วเนี้ยมันตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ
อัตราเร่ง ครับผม อืม อืม
ได้ทั้งความสนุกของคนขับแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วยในการที่เราจะเร่งแซงผ่านผ่านรถคันอื่นได้เร็วขึ้น
อืม
ครับ
ไปต่อเลย อืม
เอาล่ะได้พี่โจ้สรุปให้นิดนึงความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับหลังจากลองแล้ว
อัตราเร่งดีเลยครับ แล้วก็ช่วงล่างเจอถนนแบบนี้ซับแรงดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่มีการปรับปรุงขึ้นมาเป็นแบบ monotube ด้วย
เหมือนเป็น monotube ครับใช่ครับนะครับ
อืม จริง
ปรับปรุงขึ้นมาซับแรงดีขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนวิ่งเร็วคนวิ่งแบบเจอถนนไม่ดีแล้วยังวิ่งรูดอยู่เนี่ยเหมาะเลย
ๆ อาการสะเทือนที่ทั้งน่องและช่องท้องแทบไม่มีเลย
นะครับ ครับ
นะครับ ช่วง หกสิบแปดสิบ นี่ นะ จริงๆ ถ้าอยากลอง feel อีกแบบหนึ่งต้องไปนั่งแถวสองแล้ว
ครับ
ว่าการกระเทือนการซับแรงต่างๆ เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามันจะนิ่มนวลมากขึ้น
ครับ
นะครับ โอ้โห ก็ถือว่า ทำมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับตัว Fortuner ตัวนี้ที่เรามาลองกันตัวนี้เป็นตัว จี อาร์
เป็นตัว จี อาร์ ครับตัวท็อปละ
นะครับผม เดี๋ยวลองจะลองระบบ traction control ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ตรงนี้นะครับในรอบแรกเนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนสองล้อครับแล้วลองปิดระบบดูก่อนครับ
ครับผม
จะได้รู้ว่าเวลาเราปิดระบบเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหรือการควบคุมตัวรถนะครับ traction กับ วี เอส ซี เนี่ยคอยช่วยขนาดไหนณ
อืม
ตอนที่เราเปิดนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เราขึ้นไปเหยียบบน track ได้เลยครับ เห็นรอสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวจอดรอก่อน ตรงที่ครับอยากจะให้ลองกดปิดระบบดูครับ เริ่มปิดระบบจากตรงนี้ครับ กดค้างได้เลยครับ ประมาณ สี่ วินาทีครับ ตอนแรกจะเป็น
อ่า off
วี เอส ซี off เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พอเรากดค้างครับ อีกสักแป๊บหนึ่งจะมี traction off ขึ้นมาในหน้าจอด้วย
อ๋อโอเค
นี่ปิดทั้ง traction และ วี เอส ซี ครับ ตรงนี้ลองเหยียบคันเร่งดูครับ ค่อยๆเติมคันเร่งครับ แล้วลองใช้พวงมาลัยเติมซ้ายเติมขวาครับ นี่ครับ
อ๋อเสียอาการเลย
ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าตัวรถนะครับเวลามันลื่นมันเสียอาการเยอะใช่ไหมครับ ตรงนี้เราตรงไปก่อนครับ
ครับผม
จนถึงครึ่ง track เลย นะครับเวลาควบคุมตัวรถมันก็จะรู้สึกว่ามันปัด
อืม
แรงกว่าที่เราควบคุมพวงมาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้นะครับ เวลาเรากลับมาเปิดระบบเนี่ย กดครับหนึ่งทีระบบก็กลับมาเปิดเรียบร้อย ตรงนี้ลองขับแบบเดิมครับ
ครับแบบเดิม
นะครับ
อ๋อ
traction ก็จะคอยกดลงครับ ความเร็วของตัวล้อ
อ่ามันลด
แล้วก็พวงมาลัยครับ การทรงตัวของตัวรถก็จะรู้สึกว่ามันกระชับมากยิ่งขึ้นตัวรถทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ เออไม่ค่อยเสียอากาศ
ใช่ไหมครับโอเคตรงนี้เราตรงต่อได้เลยครับ
ครับ
ตรงต่อจนสุดทาง แล้วกลับรถไปทางซ้ายมือครับ โอเค ข้างหน้านะครับก็จะมี เป็นให้ลอง passing ดูครับ เราจะเข้าตรงช่องนี้ครับ แล้วลองเหยียบคันเร่งสุดดูครับ จะได้รู้ว่าอัตราเร่งของตัวรถเนี่ยครับ
ครับผม
พอเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าเนี่ย ความเร็วเป็นยังไงบ้าง ลองเหยียบดูได้เลยครับ
เออ สิบแปดสิบ
ตรงนี้เริ่มชะลอนะครับผม ตรงนี้เป็น soft brake ครับ แล้วด้านหน้าก็จะเริ่มเบรกหนักครับ โอเค กลับรถไปตรงแรกใหม่นะครับ อันต่อมาเนี่ยครับ อยากจะลองให้ดูเกี่ยวกับระบบขับสี่ครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ โอเค จะมีไอคอนโชว์อยู่ตรงหน้าจอนะครับผม
ครับ
โอเคตรงนี้เราเราควรเลื่อนรถทีละนิดทีละนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าล็อกมันยังไม่เข้า ต้องโอเค ตรงนี้เราขึ้นไปเหยียบบน track ได้เลยครับ
อันนี้เป็นขับสี่แล้ว
ขับสี่แล้วครับผม แต่ในรอบแรกเนี่ยครับ อยากเป็นขับสี่แล้วลองปิด traction control ดู ตรงนี้เราไปข้างในนิดนึงครับ โอเค ขออนุญาตปิดระบบนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ลูกครับ กดปิดระบบตรงนี้นะครับ
ครับผม
โอเคพอขึ้นข้างหน้าจอแล้วครับ เขียนว่า traction off ตอนนี้ลองเหยียบคันเร่งดูครับ เหยียบสุดคันเร่งเลย นี่ครับ การฟรีทิ้งของล้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะฟรีทิ้งเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ครับเรามาถึงข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดเปิดระบบครับ ลองกดเปิดระบบดูครับ
ครับ
แล้วลองเหยียบคันเร่งดูครับ
อันนี้เราก็เหยียบคันเร่ง
traction ก็จะคอยช่วยตัดครับ รอบเครื่องกับความเร็วก็จะมาได้ดีกว่าครับ
อืมรถก็
ใช่แล้วก็จะเกาะถนน
น้อยกว่าเกาะขึ้น
ใช่แล้วก็จะ grip ถนนขึ้นครับ
อืม
โอเค ต้องสุดทางยูเทิร์นไปทางซ้ายเหมือนเดิมครับ รอบนี้ความเร็วประมาณนี้ครับ จาก ยี่สิบ passing ไป แปดสิบ ได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ลองเหยียบสุดเลยครับ เป็นไงครับ ติดเท้าขึ้นไหมครับความเร็ว
เท้าขึ้นครับ แล้วก็การยึดเกาะรู้สึกว่าจะดีขึ้นด้วย
โอเค ตรงนี้เริ่มชะลอครับผม โอเค ตรงนี้จะวนไปทางซ้ายนะครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ ผมซา ตรงนี้เร่งสุดครับ โอเคช็อปที่ดำเนินต่อเลยนะผมซาแล้ว โอเคชะลอครับ ไปโค้งไปซ้าย
อ๋อเพราะว่าแล้วทำไมมันเอียดอาร์ตกัน นะครับ
แล้วก็ตอนนี้chicane กับขวาซ้าย โอ้โห
อืม
น้ำเหมือนน้ำขังแต่มันไม่ขัง
เออ
ไม่ต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่
หกสิบครับ รีดน้ำดีมากเลยครับ
ชะลอนิด ตึงครับตรงนี้จะขวาเยอะ
โอ้โห
จะเห็นประตูสีส้มครับ
ครับ
อันนี้ยางตัวนี้เป็นยางขอบเท่าไหร่คะ
สักครู่นะครับซ้ายครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ เป็นโค้งขวานะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปเพิ่มความเร็วดูนะครับให้ถึงสเปคดูเพราะตอนนี้ยังยังกริปยังได้อยู่นะครับ
ได้ครับ โอ้
วันนี้ตกตกอยู่อยู่ตลอดเลย
มันอยู่แล้ว
ตกอยู่ตลอดเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ชินทางและรอบต่อไปเร็วขึ้นได้
ได้ครับเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการดูลายไป เดี๋ยวรอข้างหน้าเข้าไปกันก่อน ก็ศูนย์ถึงร้อยแล้วก็ไปลดความเร็ว
โอเคพร้อมแล้วเชิญครับ
ปึ๊บ แปดสิบ หนึ่งร้อย
โอเค
โอ้โห
แล้วก็เตรียมตัวชิเคนครับขวาซ้าย
ความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบนะครับตอนนี้แล้วก็ชะลอแล้ว
ใช่ครับ อีกนิดนึงโอเคขวา
ว่าโดนดักปึ๊บ ไม่น่าเชื่อครับ หนึบมาก ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Fortuner รุ่น Leader นะครับตัว Leader นี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของทาง Fortuner เขาตอนนี้ถ้าจะให้พูดนะแยกรุ่นหลักๆของตัว Fortuner จะมีทั้งหมดสามรุ่นย่อยนะครับในแต่ละสามรุ่นเนี่ยเขาจะมีรุ่นย่อยแยกไปอีกนะแต่ว่าเอาหลักๆอยู่สามตัวก็คือตัว Leader Legender แล้วก็ตัว จี อาร์ นะครับก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นในเรื่องของออปชั่นเครื่องยนต์ตัว Leader ที่ขับอยู่นี้ครับเมื่อวานก็ขับมาแล้วก็วันนี้ก็ขับมาอีกคันหนึ่งนะครับเมื่อวานที่ขับตัว Leader นั้นก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องยนต์จะเหมือนกันแต่ระบบขับเคลื่อนวันนี้เราจะได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่มเติมเข้ามานะครับเมื่อวานนี้เวลามันค่อนข้างจะกระชั้นเลยไม่ได้ถ่ายเมื่อวานนี้ขับจากกรุงเทพออกมาจากทาง Toyota Alive นะครับแล้วก็ทำระยะทางมาจนถึง ที่ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาตินะครับ ที่ฉะเชิงเทรานะก็ขับแบบเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นแบบใช้งานจริงนะครับ ก็ลองแบบไม่ได้ตั้งใจมากก็คือในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงทำได้อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซึ่งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้ของตัว Toyota Fortuner ที่อยู่ในตัวทั้ง Legender หรือว่าตัว Leader เนี่ยนะครับ ก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ของตัว Toyota Fortuner นะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะครับ ก็คือตัว สองจุดสี่ ที่ขับอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ สองจุดแปด สองจุดแปด จะมี สอง เวอร์ชันคือตัวปกติกับตัวที่อยู่ในตัว จี อาร์ Sport ตัว จี อาร์ Sport นั้นนะครับ จะมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นจากของเดิมเนี่ยอยู่ ยี่สิบ แรงม้าเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเข้ามา ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราได้ไปทดสอบกันในสนาม เดี๋ยวดูคลิปกันได้ว่า station ต่างๆเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ระหว่าง สองจุดสี่ กับตัว สองจุดแปด ที่เป็นตัว จี อาร์ เนี่ย การตอบสนองต่างๆเนี่ยผมชอบตัว จี อาร์ มากกว่า รวมไปถึงในเรื่องของช่วงล่างด้วย ช่วงล่างก็มีทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะครับ ตัว สองจุดสี่ นี้ยังเป็นตัวเวอร์ชันเดิมอยู่ แต่ถ้าเกิดในตัว Legender นะครับ เป็นการเอาช่วงล่างของตัว ที อาร์ ดี เก่านะครับ เวอร์ชันเดิมเนี่ย เวอร์ชันเดิมก่อนที่จะมีการอัปเกรดเนี่ย มาใส่อยู่ในตัว Legender นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว จี อาร์ ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ก็มีการเซ็ตช่วงล่างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้โช้คอัพเป็นแบบ monotube ตัวเนี้ย ช่วยในเรื่องของการซับแรงต่างๆ การยึดเกาะต่างๆ ซึ่ง feeling เนี่ยทั้ง สาม คัน character ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ตัวที่ขับอยู่เนี่ยนะครับ ตัว Leader นะครับ ส่วนในเรื่องของการออกตัวอัตราเร่งต่างๆนะ ตัว Leader ที่ผมขับอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วงออกตัวอาจจะอืดนิดนึง อาจจะต้องรอลอยสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งพอจังหวะที่มันลอยแล้วเนี่ย ก็ไหลมาเทมาเหมือนกันสำหรับตัวของการตอบสนองเครื่องยนต์อัตราเร่ง ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนเท้าหนักจัดๆนะ ก็อยู่ในช่วงที่รับได้นะครับ ไม่ต้องลุ้นเหนื่อยว่าจะแซงพ้นหรือไม่พ้น ช่วงล่างนะครับ การซับแรงอาจจะสู้ในตัวของ จี อาร์ ไม่ได้นะครับ แต่ถือว่าเพียงพอถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการอะไรจากตัวรถมาก ตัวเวอร์ชั่นนะครับ Model Year สองพันยี่สิบสาม นั้นนะครับสำหรับตัว Leader ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ หลักๆจะเป็นตัว Wireless Charger นะครับ ข้างในนะครับ มีรองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ มีตัวเตือนวัดลมยางอัตโนมัติให้นะครับ มี Blind Spot ให้ ซึ่งออปชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีราคาเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมอีกแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบคันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันของตัว Toyota Fortuner ตัวนี้เป็นตัว Leader นะครับ ตัวที่ผมได้ขับก็คือตัวทั้งขับ สอง และขับ สี่ ตัวที่เราจะพารีวิวรอบคันตอนนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ กระจังหน้าอะไรใหม่ๆ ไม่มี มีกล้องรอบคันให้แล้วนะครับ นอกนั้นคือการดีไซน์ภายนอกแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ว่ามา remind กันอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง มีกล้องให้แล้วรอบคันนะครับ ตรงนี้นะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มี Daytime Running Light ให้นะครับ มีไฟ Fog Lamp ให้นะครับ ยางตอนนี้ใช้ของเป็น Michelin Primacy นะครับ ขนาด สอง หก ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สอง หก ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางแบบใหญ่ทีเดียวนะครับ มีกล้องรอบคัน มีตรงนี้มาให้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็มาอยู่ที่กระจกมองข้าง พร้อมด้วยตอนนี้ที่ผมชอบมากคือมี blind spot ให้ด้วยนะครับ เส้นสายอะไรต่างๆ เหมือนเดิม การเข้ารถก็เป็นแบบ keyless entry มีบันไดขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ล้อหลังเช่นเดียวกันครับ Michelin Primacy เอส ยู วี นะครับ ก็ สอง หก ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับ ภายนอกแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ มี shark fin อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บของสัมภาระ ถ้าอยากได้พื้นที่เพิ่มคุณจะต้องพับเบาะขึ้นไป เอาเบาะแขวนนะ ซึ่งผมคุยกับทางทีมงานเขาว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ต้องรอเจนหน้านะครับ ตรงนี้มันรู้สึกมันจะลำบากกันนิดนึงในการพับเก็บบ่งเก็บเบาะอะไรตรงนี้นะ คุณเนี่ยมันออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะโอ้ยลำบากนิดนึงนะเวลาเก็บก็คือต้องดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วคุณก็จะต้องมาห้อยอยู่ตรงนี้อึ๊บอืมอาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดทำบ่อยๆก็จะชิน อันนี้คือจุดเดียวที่ผู้สื่อข่าวหลายคนบอกกันว่าควรจะปรับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันตั้งแต่คนขับแถวสองแล้วก็แถวสามว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็วัสดุที่ใช้นะครับที่เท้าแขนด้านข้างก็เป็นแบบ soft touch แล้วนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ หมุนปรับไฟฟ้าทุกบานเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เข้ามาให้นะครับ เป็น push start นะครับ มีตัวระบบช่วยจอดนะ แล้วตรงนี้ก็คือตัวเซตลมยาง รวมไปถึงมุมมองกล้องต่างๆ ว่าจะดูมุมตรงไหนบ้าง ฝาน้ำมัน ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้พวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control ให้นะครับขึ้นมา แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือตัว wireless charger ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้ให้ดู อันนี้เป็นกุญแจรถ เบรกมือยังเป็นเบรกมือปกติอยู่นะครับ อันนี้มีกาแฟที่วางแก้ว ตรงนี้ปิดปุ๊บ ก็อันนี้ก็จะเป็น wireless charger คุณก็อย่าลืมนะบางทีไม่ได้กดเปิดกดปิดนะ อยู่ตรงนี้นะครับ Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวา ตรงนี้มีที่วางแก้วเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ มี Cruise Control มาให้ปรับจออะไรต่างๆ กระจกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นมาเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะครับ ตั้ง auto ได้นะครับ จอเป็นแบบ touch screen นะครับ แล้วก็วัสดุนะครับ ตรงนี้เป็น soft touch ตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับ ตรงนี้มาแล้วก็ตรงนี้ตรงเก๊ะ กดตรง Fortuner ก็จะเป็นเปิดเก๊ะข้างบนนะครับ แล้วตรงนี้เป็น soft touch ก็ถือก็คือดูหรูหรามากขึ้นในนี้ก็กล่องเก็บสัมภาระ เบาะหนังนะครับ มีโหมดขับเคลื่อนที่เป็น Eco กับ Power นะครับ อยู่ตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะที่เขาใส่มาให้ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปแล้วว่ามีทั้งหมดตอนนี้ เครื่องยนต์ สอง เครื่องแต่ สาม เวอร์ชัน นะครับ ก็ตัว จี อาร์ จะเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ช่องเก็บแว่นนะครับ ควบคุมไฟอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเปิดประตูอะไรอย่างนี้ก็จะติดขึ้นมานะ มีไฟส่องแต่งหน้าให้นะครับ มีที่เก็บบัตรอะไรตรงนี้นะ มี paddle shift ให้ด้วยนะตั้งแต่ตัวเริ่มเลยนะ มี paddle shift ให้ซ้ายลบขวาบวกนะครับ เครื่องเสียงมี tweeter มีอะไรให้นะลำโพงอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะดี ตรงนี้ก็มี outlet อยู่นะครับ หนึ่งจุดนะครับที่เป็น outlet แล้วก็มี ยู เอส บี เอ นะครับ เดี๋ยวไปดูแถวสองกันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง แถวสองนะครับ เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แผงด้านข้างประตูก็เป็นแบบ soft touch นะครับที่เท้าแขน นะครับ เบาะหนังทุกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้มี outlet อยู่หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เขียนไว้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็มีที่ห้อยของรับน้ำหนักได้ สี่ กิโล มีช่องเก็บ สัมภาระเก็บเอกสารอะไรต่างๆได้ มีช่องแอร์ด้านบนต้องมาเปิดกดเปิดตรงนี้ด้วยนะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยช่องแอร์ไม่ออกนะ นี่นะครับ ก็สามารถหมุนได้มีช่องแอร์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปรับได้นะ ก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเปิดเพิ่มลมข้างหลังก็ได้ แล้วนี้ก็มีไฟอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ที่เท้าแขนเป็นยังไงบ้างอา ลอยนะเท้าแขนลอย แล้วก็ที่วางแก้วสองอันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีผู้โดยสารตรงกลางอีกหนึ่งตำแหน่ง หัวหมอนก็สามารถเลื่อนขึ้นได้ belt อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็ลากคาดมา มี belt ทุกตำแหน่งนะนั่งได้เจ็ดคนนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าครบครันทีเดียวนะ ตรงนี้ Feeling ในการขับอย่างที่ผมบอกไปชอบ feeling ในสนามของตัว จี อาร์ มากนะครับทั้งช่วงล่างทั้งพละกำลังมาก็โอเคเลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปสรุปกันนิดนึงแล้วกันว่า สอง รุ่นที่ได้ขับทั้งตัว Leader ที่เป็นขับ สอง ขับ สี่ แล้วก็ตัว จี อาร์ ที่ไปทดสอบในสนามเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปสรุปปิดท้ายกันครับสำหรับรถทั้ง สาม รุ่นที่ผมได้ขับคือตัว Leader นะครับขับ สอง Leader ขับ สี่ แล้วก็ตัว จี อาร์ ที่ไปขับในสนามทดสอบนะครับต้องบอกว่าตัวที่ประทับใจที่สุดก็คือตัว จี อาร์ นะครับได้ขับในสนามทดสอบพละกำลังอะไรต่างๆแรงม้าตอนนี้ถือว่าเยอะที่สุดในกลุ่มนี้นะครับและการยึดเกาะอะไรต่างๆวิ่งลุยกันไปถนนเปียกๆฝนตกกระหน่ำกระหน่ำยังรีดน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ performance ของรถการยึดเกาะทั้ง ตัวยางที่เขาเลือกใช้ด้วยนะในตัว จี อาร์ ก็ถือว่าประทับใจนะครับส่วนตัวขับสองกับขับสี่นะครับขับสี่อาจจะกระเทือนนิดนึงขับสองมันอาจจะหวงๆนิดนึงในช่วงความเร็วสูงนะแต่ตัวขับสองที่ผมขับเนี่ยก็ถือว่าขับประหยัดอยู่จากกรุงเทพไปถึงฉะเชิงเทราเนี่ยช่วงขับแบบเรื่อยๆใช้งานจริงเนี่ยนะครับไม่ได้แบบปั้นตัวเลขมากนะครับก็คือได้อยู่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดใช้ที่ใช้ได้ทีเดียวนะอัตราเร่งตัวขับสองตัว สองจุดสี่ ไม่ใช่ขับสองตัว สองจุดสี่ อาจจะไม่ทันอกทันใจสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในจัดคำว่าเพียงพอนะครับ ออกตัวคุณอย่าลืมว่ารถมันหนักเยอะนะน้ำหนักแบกน้ำหนักเยอะกว่าจะลอยตัวได้แต่พอลอยตัวได้แล้วเนี่ยไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็ผมว่าต้องไปลองดูนะว่าการตอบสนองการอัตราเร่งอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างอย่างที่ผมลองขับไปในที่ช่วงที่ขับในรถอยู่นะก็ไปลองดูกันอีกทีหนึ่งได้นะก็คือสรุปถ้าเงินถึง นะเราชอบ performance ผมแนะนำเลยว่าไปตัว จี อาร์ ถือว่าสุดยอดมากนะครับก็เป็นคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะสำหรับตัว Toyota Fortuner Model Year สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่มออปชันอะไรต่างๆปรับเพิ่มราคากับของที่เพิ่มมาให้ให้มาเนี่ยผมถือว่าให้มาเยอะมากนะเกินราคานะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการ Car Online นะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับ Facebook Fanpage ครับ Car Online นะครับแล้วก็ YouTube ที่ชมกันอยู่นี้ครับ CarOnline Radio นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าคลิปหน้าเราจะไปรีวิวพาไปชมงานอะไรยังไงบ้างก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้นะครับวันนี้ผมโจ้เปรมศักดิ์ พิมพนิษฐ์ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ